สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้ว โอเค เราต้องไปตามหาถ้ำกันก่อน เอาอินนี่นี่ โอ้โห อยู่ในการฮังเกอร์เลยหรือ ยี่สิบสาม เอฟเฟกต์ ละดีขึ้นเลย ขี้ เออคือ โอ้โหใช่แล้วไหนลองดูซิว่าจะมียี่สิบสี่เปล่า สัตว์ม็อบเอฟเฟกต์ยี่ ถ้ามันมีก็คงจะ อ้าวไม่มี ไม่ drop โอเค นะไม่ drop ก็ไม่ drop อืม กลับ เยอะอืม full damage ปีนเขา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  โอ้มันช่างสวยงามไปขนาดนี้ไหนดูสิ ขอสิ โอเค เอา ใช้คือว่าลงไปเลย โอเคได้โคได้แอนดอมโกใหม่หนึ่ง ดีอ่ะสิ่งที่เราต้องผสมกัน ต่อไปคืออาหาร อ่ะทำไมมันรู้สึกมันมืดๆเลย ก็แปลว่ามันก็เป็นเรื่องที่ เฮ้ยพี่กลับบ้านเร็ว ชิ นี่กี่โมงแล้วครับ เก้าแปดเจ็ด หกห้าสี่สามสอง หนึ่งศูนย์ เยี่ยม saturation สำเร็จ อ่า อ่า เอาละ เอาหมา หมา ผมแค่เรียกหมาหมา ถึงบ้านเราอย่างรวดเร็ว เออ อะ ใครเนี่ยไม่ได้ปิดบ้านเอาไว้ ก็เอง หืม หืม ตกใจ เสร็จแล้ว เออเออ เพราะว่า ฮะ เอาละกลับมาสู่ปกติ โอ้โห ตามไปจับไปเลยลูกนะ โอ้โห โอ้ ดีมากขาหายงี้แกแกเอาไหม เอาเพิ่มอีกโอเคเป็นหมานี่นานนะ กลับเข้าบ้านกันเถอะ กินเมลอน อ่า ไอ้โง่ เยี่ยม คลิป เอออันนี้อันนี้ขออันนี้ขอไม่นะ ฮะ เกิดอะไร จะไม่ยอมให้แกจัดการเลยนะ กินนี่ก่อนกินนี่ก่อนนะโอเคโอเคโอเคไม่เป็นไรนะ เสียวนะครับว่าถ้าเกิดเมื่อหมาตายไปก็ หายนะของผมมาถึง creeper เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงก่อนเลยนะถ้า creeper มันมาก็ เออ creeper แกมาได้เลย เห็นไหมครับเพราะว่าผมรู้ว่ามันจะต้องมีอย่างนี้มาแน่ โอ้แถม ข้อดีของมันคือได้ปะ What What the heck the heck the heck with that is going wrong อะไรของมันนี่ดูแต่มันว่า รูป โอ้โหแย่แล้ว อยู่ขนาดนี้เลย ค่ำคืนที่แสนโหดร้าย แล้วขาดไม่ได้ก็คือถ่าน เพราะผมเป็นคนเอาถ่าน ทุกคนจำไว้ ผมเป็นคนเอาถ่าน ถ่าน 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 อ้าว ถือว่าเร็วขึ้นก็กัน โห นี่ถือว่าเยอะนะ ในบรรดาที่อยู่บนดินอะ หมดยัง โห สามสิบหก เยอะที่สุดเลย ใส่อะไรต่อไม่ได้เลย ของที่มีอยู่ ตอนนั้นเราหมาไปวางไว้ตรงไหนนะ เออ เอ๊ะ นั่นน่ะ มัน มันคือมอนสเตอร์ในตำนาน โอ้โห เขาเรียกว่า critical hit โอเค เอาละนะ แล้วก็ มายืนด้วยกัน เดียวเดียวครับ เอ้า เฮ้ย อย่ามามืดดิ อย่ามาบักแสง อย่ามาบักอะไร อย่ามาบักเอ็กเรย์หน่อย เออ เขาเรียกกันว่าหนีแล้วครับ อื้อหือ หนีแบบทุลักทุเลด้วย ขอโกงแป๊บ รู้ว่ารู้ว่ามันไม่ควรจะโกงเลย แต่ผมหามาไม่เจอ ถ้าลงมาจากตรงนั้นแล้ว โอเค ถ้าหากเราต้องการจะตกตรงนี้ แล้วเปิดตรงนี้ เอาคิดว่าเราจะกระโดดตรงนี้ได้ด้วยหรอ มันก็ต้องมาจาก เอ้ย มันไม่ใช่ทางนี้แล้วนี่ อีกทางนึงหรอกเหรอ ว้าว Hey friend what are you doing in here เด้อโอเค ไป ไปกัน เรากลับบ้านของเรากันเถอะ เอาละครับ เดี๋ยวขอ โอเค อืม ทางเดินได้ดี ขอจบคลิปก่อนเลยนะครับ ขอบคุณครับ